นะเพื่อนๆข่อย ทำสเละเลย อะไรเนี่ย สุ่มเปิด สุ่มตัวละคร แล้วเอาเปิดไว้ตรงนี้เนี่ยนะแล้วก็เปิดอ่านว่าสุ่มเปิดตัวละครอะไร นี่ นี่ สีเหลืองชมพูเขียว ส้มแดงฟ้า แล้วก็ secret secret ถ้าให้เดานะ สีม่วง เพราะว่าเพื่อนรู้ว่าเราชอบสีม่วง นี่กราส อะ เเขาว่าเปิดเปล่าเปิดงั้นเรามาแกะกันเลย แกะเลยนะ ทุกคนเห็นปะ นี่เฮ้ยเพื่อนเราว่าสวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า เออ